สวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดจะพามา รีวิว รถ ใช้คำว่ารีวิวละ ไม่ได้พามาดูละรีวิว เดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าค่ะ เปิดตัวน้องค่ะ จ้าเอ๋ เห็นไหมคือรถอะไร น้องเป็นรถตู้จ้า เป็นรถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่ง น้องมีชื่อว่า Kia Carnival นะคะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายของเกียเลยนะคะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเนาะ ฟังเสียงเครื่อง เสียงเครื่องก็แน่นๆหน่อยนะคะ เครื่อง สามพัน ซีซีค่ะ บิ๊กเบิ้มเลยนะคะ น้องเป็นสภาพเกรด A นะคะย้ำว่าเกรด A A A มาก เป็นรถของผู้บริหารค่ะ ใช้น้อยนะคะ แต่สภาพ สภาพนางฟ้ามาจุติ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในแล้วดูรอบๆ น้องเป็นสองสีค่ะ ทูโทนนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ล้อแม็กของน้อง หล่อเวอร์วังนะคะ ขอบสิบเจ็ดจ้าทุกคน นะคะบิ๊กบึ้มสมกรถสวยมาก จะบอกเลยว่าสวยมากค่ะคันนี้ สีเอยภายในเอยเราไปดูภายในกันดีกว่า เนี่ยเธอภายในมันเป็นสีครีมกับสีเทา แล้วมันสวยมาก แล้วก็คือประเด็นเบาะหุ้มมาใหม่คันนี้แอดชอบมากเลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะสวยงามไม่มีรอยด่างพร้อย เพราะว่าทำมาให้ใหม่สดๆร้อนๆแอร์เย็นฉ่ำเวอร์วังอลังนะคะ วิทยุ แอร์ อ่ะ ดูตัวเลขการวิ่งของไมล์นะจ๊ะ สองแสนสี่ไม่แท้ไม่จกตานะ บอกเลย อ่ะ พาไปดู พาไปรีวิวนะคะ เบาะ ด้านหลังพับได้ หมุนได้ด้วย นะจ๊ะ เธอ อ่ะ อันนี้คือแบบปกติใช่ไหม แต่อันนี้คือแบบพับได้ถอดได้ ถอดหัวได้พับหมุนซ้ายหมุนขวา นะคะ เบาะหลังก็พับได้จ้าคุณ อ่ะ ข้างๆ ข้างๆน้อง มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ ที่วางแก้ว อ่ะ มาฝั่งนี้ที่วางแก้วเหมือนกันค่ะ นะ ดูดี ใหม่ รถแบบพร้อมมาก รถพร้อมใช้งานมากค่ะทุกคน อ่ะ เราไปรอบๆคันกันก่อน เดี๋ยวมารีวิวให้ดู ท้ายน้องขนของได้นะคะ มันมันจะมีโต๊ะแล้วก็ขนของได้เลย โต๊ะนี่คือวางของวางสัมภาระได้ค่ะ อ่ะ มาถึงช่วงนี้เราจะไปกันเร็วสักนิดนึงนะคะ สภาพแบบ โอ๊ย โอ๊ย เลยนะคะ สวย สวยจริง อ่ะ ดู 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 มันเลิศแล้วเบาะ อุ้ย ทำมาให้ใหม่ หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ น้องเกิดปี สองพันแปด ค่ะ มีแอร์แบ็ก สองลูกนะคะ คนขับแล้วก็คนนั่ง น้องใช้สองระบบค่ะ เป็นเบนซินกับแก๊สหัวฉีด แก๊สคือประหยัดมากนะคะ ดูทรงน้องนิดนึง คันนี้สวยมากเลยนะคะ เพราะว่าทำไปเยอะมาก ของน้องเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกทั้งคัน ก็คือระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ เครื่องสมบูรณ์มาก วิ่งไกลได้ แล้วก็ไม่อืดด้วยนะคะ วิ่งมันเลยค่ะ เราพูดเลยว่าคันนี้เราทำจัดเต็มมาให้มากนะคะ ติดฟิล์มให้ฉ่ำๆ เอกสารพร้อมโอนค่ะ ใครสนใจทักเพจทักไลน์ได้นะคะ ของเราติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ค่ะ ย้ำว่าติดแบ็คลิสต์ออกรถได้นะคะ ก็คือจะมีสามจังหวัดที่เราสามารถจัดได้นะคะ จะมีฉะเชิงเทราชลบุรี แล้วก็ระยอง ระยองเป็นบางอำเภอนะคะ มีเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งซ่อมไปด้วย อ่า เราเพิ่งเปลี่ยนอะไรบ้างมาฟังนะคะ เรามีเพิ่งเปลี่ยนยางน้ำปั่นน้ำฝนให้นะคะ มีจูนแก๊สเก็บสี ช่วง